สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Kratip ข้าวเหนียวค่ะทุกคนเย้คือวันนี้นะคะติ๊บนะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปทำเมนูไข่เจียวกันทุกคนเย้ ซึ่งวิธีการเต็มทำของติ๊บนะคะคือติ๊บนะคะทำคนเดียวทุกคนก็จะมีไข่นะคะ ก็มี มันคือไข่อะไรทุกคนแล้วก็มีพวกซอสปรุงรสต่างๆ ก็จะมีแคบหมูแล้วก็มีชีสนะคะ ทุกคน เรามีชีสอะชีสเราต้องขูดอะทำไงดีอะ จะทำเป็นไหมเนี่ยทุกคน โอ้โห แล้วก็มีแคบหมูนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะมาเริ่มกันทำกันเลย อย่างแรกนะคะ ติ๊บมีส้อมอยู่ทุกคนก็มีถ้วยด้วยนะติ๊บว่าติ๊บจะขูดชีสไม่รู้ว่ามีชีสหรือเปล่า ลองขูดดูสิ ทำคนเดียวเนี่ยทุกคน ทุกคน นี่นะคะไม่เป็นไรทุกคนเพราะเราทำคนเดียว มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ เอาอันนี้หั่นเลยทุกคนนี่มีด นี่แหลมให้เด็กห้ามทำตามนะคะหนูก็ห้ามทำตามเหมือนกันทุกคนแต่ว่านี้หนูอยากทำคืออยู่ป สี่แล้วไงหนู ต้องหัดทำได้แล้ว กระติบ แล้วก็จะไล่น้องทุกคนให้มันเป็นชิ้นๆนะคะ โอ้โหทุกคนคือตอนนี้ติ๊บกำลังแล่ โหทุกคนแล่ไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้อีกทุกคน มาพร้อมแล่ ว้าว ทุกคนชีสเริ่มออกแล้วทุกคน เริ่มแล้ว เริ่มจะเป็นรูปร่างที่ไม่ใช่ชีสแล้วทุกคน โอ้โห ยากเลยทุกคน อืมมันต้องระวังมากทุกคน ตัวนี้ทำของจริงนะทุกคน โอ้ มันมีการเตรียม เออ ทำอะไรทำยากมาก ด้วยความที่ชีสมันแข็งอะทุกคน แบบท้อเลยอะ เฮ้ยเหมือนจะได้แล้วทุกคน อู้ ทุกคนจะได้แล้วจะได้แล้ว ทุกคนมันจะได้แล้ว ยากลำบากอะไรคลิปนี้ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไม ติ๊บถึงใส่ชุดนักเรียนอยู่นะทุกคน เพราะว่าติ๊บเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยทุกคน แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านติ๊บนะเขาไม่ไม่ใช่เพื่อนบ้านหรอกเป็นคนที่แบบว่ายายติ๊บอะเคยบอกนะคะว่า ลูกใครเนี่ยทุกคนคือเขาบอกว่าพอแม่เขากลับมาใช่ไหม คือแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือแบบว่าเรากินข้าวเลย พอลูกเขาแบบทำข้าวหุงข้าวเรียบร้อยทุกคน เราต้องรีบทำทุกคนแบบมีคนรู้ว่าเรา คือยายหนูก็รู้แหละทุกคนอะยายคงไม่คิดหรอกว่าหนูจะมาทำจริง ตอนนี้ทุกคนติดทันแบบของเออ ของจริงนะทุกคน ค่ะแบบไม่สนลูกใครจ้า แล้วมันจะ เยิ้มยืดให้เราไหมทุกคน เอ้ย เอ้ย ไป เฮ้ย ใช่ไหม ใช่ไหม เย้ถือว่าได้ทุกคน นี่ เห็นไหม ก็ถือว่าเยอะอยู่อ่ะทุกคน ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ชีสเลยนะคะ แล้วลองเอามาก่อน เอาไปแล้วก็มาตอกไข่ เปาะเปาะ เปาะ โอ้โหทุกคนไข่ อือหือ อยากให้ทุกคนเห็นเลยอะ แต่ติ๊บถ่ายคนเดียวเนาะมันก็เลยมองไม่เห็น ว้าว นี่ทุกคนดู นี่นี่เห็นไหม คนจะมองเห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมทุกคน คงจะมองเห็นกันนะคะ ต่อไปนี่ต้องทำความสะอาดทุกคนนะแม่ติ๊บว่า มา ความสะอาดชีส ชีสชีสก็ไม่มี ชิบ ต่อไปทุกคนก็จะมาทำการตีเลย ทุกคนต้องเราก็ต้องตีชีสนะคะทุกคนให้เข้ากับไข่ตีไข่มาได้เลย คือคลิปนี้นะคะติ๊บจะไม่ค่อยแบบว่าได้ออกได้ลงนะทุกคนทุกคนอาจจะเห็นนะคะว่าทำไมหลายๆคลิปนะคะติ๊บจะไม่ค่อยได้ลงนะ นี่ทุกคนเราก็ตีให้มันมีความแบบว่าฟูอ่ะคน คนดู ต่อไปจะไปใส่เป็น ไปกินได้ไหมเนี่ยเป็น โอ้โห ไม่ดูทุกคนคือสูตรติ๊บนะคะ กินได้ไหมอ่ะ พอก่อน แต่มันเค็มเกินไปทุกคนเหมือนเรามาเล่นอาหารเลยนะคะ กินเล่งนะทุกคน แล้วก็จะตีทุกคนตรงนี้นะคะคือติ๊บใส่ซอสไปแล้วนะ นี่สีมันก็ใช้ได้นะทุกคน ในคลิปทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นไง ถ้าเอาจริงว่ะ อยากหั่นชีสแบบอยากให้มันเยิ้มยืด นี่ก็เคยเคยทำไข่เจียวใส่ชีสนะมันก็อร่อยทุกคนจะมีความ นิดนึง หั่นอีกทุกคน อืม ไม่เข็ดไงเราไม่เข็ด เราคือคนไม่เข็ด ทีนี้พอก่อนคุณนะเราก็จะเอา น้องนะคะไปใส่ตู้เย็นกัน นี่ เออติดตั้งกระทะไม่เป็นอ่ะทุกคนกูแล้วกลัวไฟมันจะแบบฟูอย่างเงี้ย กลิ่นก็พอน่าจะอยากใส่เพิ่มใส่น้ำปลาเพิ่มละกันทุกคน นี่ทุกคนใช้เป็นน้ำปลาอะไรที่ใช้เป็นปูยิ้มนะคะ ไง กินแรงมาก ต่อไปทุกคนเราจะไปเต็มกระทะกัน จะติดมาทุกคน กระทะกระทะนี่ กระทะกระทะ กระทะกระทะ นี่ทุกคนได้แล้วกระทะ ต่อไป ทุกคนแล้วต่อไปนะคะเราจะมาทำการ หาตาเหลียวกัน เจอแล้วทุกคน นี่ พอตีให้มันได้ที่แล้วนะทุกคนเราก็จะมาเริ่มการทำกันเลย อันนี้ไม่กล้าทำมันคนก็ต้องรูปมาทุกคน เดี๋ยวเอาไงดีทุกคนเอาภาษาเอานะ กลัว ไม่กล้าทำมันเสี่ยงเกินไปแต่ติดต่อไปเรียกผู้ช่วยนะคะ อาจารย์ อาจารย์ สวัสดีค่ะ เอาในน้ำป้าตาลนะคะ ให้ป้าตาลมาหาหนูหน่อย มาหาหนูหน่อย มาหาหนูหน่อย หนูมีเรื่องให้ช่วย
หมาบ้าเลยฮะ ตัวนี้ก็
แล้วป้าตาล โอ้โหทำไมมันนานจัง แล้ววันนี้คนเราก็จะมาตีไข่กัน ตีให้มันแบบฟูขึ้นมา เวลาตีเดี๋ยวคน ที่แบบลองใส่นมคนให้มันเป็นอย่างนี้แต่มันก็จะแปลก กลัวท้องเสียมากเลยจ้า อ่ะอ่ะ ทุกคน นี่ติ๊ปปี้จนมันมีฟองคนนี้ตอนแรกแบบมันแบบ คือจะมีความเป็นก้อนแต่นี่มีความเป็น น้ำจ้า ป้าตาล มานี่หน่อย มานี่หน่อยเร็ว มานี่เร็ว มาช่วยหนูทำอันนี้หน่อย มาช่วยหนูทำหน่อย ไข่เจียว เดี๋ยวไปใช่
เอาขนมไปไหน
ไม่เคยอยู่ร้าน หนูเปิดเตาแก๊สไม่เป็น หนูถ่ายยูทูบอยู่ แม่แม่ไปดูนะทุกคนเราได้ผู้ช่วยแล้ว อืม เราก็จะตีไข่ให้เข้ากัน ป้าตาล เดี๋ยวป้าตาลตั้งไฟแก๊สให้หนูหน่อย
หิวข้าวเหรอ
แม่จะทำข้าวให้แม่กิน นี่เปิดเตาแก๊สตรงนี้
อ้าวมันก็
คนน่าดี
เปิดไงวะ
ไป
เปิดไงล่ะอย่าไปอยู่ใกล้เตาเตาทำไมอ่ะ
อืม
เอาติ๊บเอาออกไปไกลๆเฮ้ยเปิดไงอะติ๊บ
เอาเปิดเปิดตรง คุณรอก่อนนะ ใช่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 
เห็นออกเลย
ใส่น้ำมัน
เดี๋ยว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  บึ้มใส่หัวกันฟูไปหมด
กลัวเยอะมากกลัวก็ตาย
ติดเนี่ย มีแก๊สป่ะเนี่ยติ๊บ
ไม่รู้
นี่อะไร ต้นขวดนมน้องเปิดฝั่งนี้
ไม่ติดอะไรหรอแก๊สหมดอ่ะ
แม่ไปไหน
ไม่อยู่แม่ป้าตาปิดหนูไปทอดตรงกระทะตรงเตาถ่านอยู่ไหม
ฮะ
ทอดกระทะเตาถ่านอยู่นี่หรือไหม
เออก่อเตาถ่าน เนี่ยมันก็แปะแปะทำไมไม่ติดอ่ะ
วุ่นวายมาก
ติดแล้วติดแล้ว
เย้ น้ำมันน้ำมัน
กระทะอะไรเนี่ย
แก๊สแก๊สร้อน
มันยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย
ไปล้าง ป้าตาล
กระทะอันไหนก็ใช้กระทะไหน
อันนี้แม่หนูใช้นี่หนูทอดไม่ค่อยได้
ทำไมไม่ใช้อันนี้
ไม่เอาหนูกลัวมันกระเด็น
เนี่ย มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เออใช่
ตีบอืม
หนูไม่สังเกตไงป้าตาล
โอ้โห เอออันที่เขาล้างแล้วก็มียอมที่เป็นเยื่อใหญ่เต็มไปหมด
ไปต่อน้ำมันน้ำ
ทำอะไรใส่อะไรน่ะ
หนูใส่ชีสไปด้วยหนูหั่นชีสเองนะ น้ำเอาน้ำมันนี้ดีกว่าน้ำมันรำข้าวอะไรก็ไม่รู้ ไปตาลเท
อ๋อทำไม่เป็นด้วย
เทเทไม่ต้องเยอะมาก
น้ำมันปะเนี่ย
ใส่น้ำมันพอพอพอ
ร้อนยัง เอาไปก็ติดกระทะดิติ๊บ น้ำมันแค่เนี้ย
เอาอีกเหรอเอาอีกก็ได้
ได้เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ไปน้ำมันกับข้าว พอก่อน
ให้มันร้อนๆให้มันเป็นควันหัวฟูกันหมด แล้วใส่อะไรยังเนี่ยใส่น้ำปลายัง
ใส่น้ำปลาแล้วใส่ซอสอะไรแล้วเรียบร้อยแล้ว
จริงหรือเปล่า
จริง
แม่ไปทำอะไรนะ
แม่ไปดูเขามัน
อ๋อ พ่อด้วยเหรอ
ไม่พ่อไม่ได้มาพ่อมาพรุ่งนี้ ป้าตาลมาทำไม
เอ้าหยุด
ไม่เที่ยวอ๋อวันพ่อ
ไปเที่ยว
ป้าตาลหยุดกี่วัน
ไม่กี่วันหรอก
จะลองเทส เย้
ใช่เปล่า
ใช่ เกินแปะอ่ะ
ใช่เปล่าติ๊บ
ใช่ป้าตาล
ร้อนหรือยังเอา
เออป้าตาล
เท มันไม่เทมันไม่นี่หรอก
เล็กกันอยู่ด้วยกันช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เนี่ยมันไม่เห็นเป็นไรเลย
อ๋อโอเคเข้าใจ
จะทำไงอ่ะ
แล้วก็แบบว่าให้มันแบบ เนี่ยลองทำ
เอาหมุนแบบว่า เออ จับดีๆดิมันไม่ร่วงหรอกทำอย่างนี้ อย่างเงี้ยถนัดข้างไหนเนี่ย
ข้างขวา
เอาทำดิจะไหม้แล้วไหม้แล้ว
ก็จะถนัดข้างไหน ก็จะถนัดข้างไหน
อุ้ยติ๊บไหม้แล้ว
มันอันใหญ่ด้วยป้าตาล
ใช่
มันบาง
โอ้ เคาะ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 
ถนัดข้างซ้ายเหรอ
เออพลิกเลย
โอ้ร้อนร้อน
ไม่ร้อน เอ้าทำไมไม่กลับอ่ะ
ไม่เอาอ่ะทำไม่เป็น
แน่เรื่องนี้มันจะสุกเหรอ
ดู
หน้าหน้าอีกอันจะสุกเหรอ กลับอย่างเงี้ย
แม่ มีคนมาเอาตังค่าหวยยัง
อันนี้สุกกลับแป๊ะแป๊ะแป๊ะอย่างเงี้ย
ฮะ มีคนมา
เออไม่
ใครมาเอาตังค่าหวยยัง
ไม่
จิ๊บ
จ้า
ทำอะไรกันอ้าวพี่ชาสวัสดีค่ะ
ข้าว
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
เขาบอกเขาจะทอดไข่ให้แม่กินดับเป็นปี
มาไหมเนี่ย
ว่าง
ฮะไปรับจ้างตัดมันไหมบอกพี่ชา
ว่าง ว่าจะว่าจะไปอยู่กี่บาทวันละ
ไป อะรายวันโอเคไปเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนเฝ้าไว้หนึ่งก่อน
วัน โอ้
รู้ว่าเมากันตายแล้วอะ
วันละกี่บาท
ฮะ
วันละห้าร้อย
Kratip ทำอะไรอะถ่ายวิดีโอ
ไหนอ่ะ
ไม่
ทุกคน
ถ่ายทอดได้หรือเปล่า
ได้มาดูเลยจัดงานก่อนนะ
เดี๋ยวแม่ไปเคลียร์เงินหวยเขาก่อน
ชีส ชีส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 ชีสชีสชีสต้องมาให้ต้องมา
โอ้โหเจ็บเลยติ๊บแม่ไปล้มในร่องมันเขียวเลย
อ้าว
เขียวเลยขา
ชิมกัน ทุกคนไข่เจียวเราเสร็จแล้วเราจะลองมาชิมกันนะคะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเราก็ติ๊บก็ต้องขออภัยด้วยที่ติ๊บบอกว่าไม่คุยกับทุกคน ดู วิชีสดยืดมาก แต่มันจะไม่ค่อยแบบร้อนเท่าไหร่ทุกคนเพราะติ๊บทอดตอนที่กระทะมันจะหมดละ อร่อยทุกคน หืม อาจจะมาข้างๆมันก็มีความกรอบนะแต่มันไม่ค่อยสุกกับมันก็เลยมีความเปรี้ยวด้วยทุกคน มันก็ปรุงให้สุกนะ ต่อไปเราจะมากินไข่เจียวกันทุกคนกินดีกว่า นี่ทุกคนลองชิมกัน อืม โอเคนะ ก็อืมไข่เจียวปกติ เนี่ย ฉันเจอชีสแก อืม เฮ้ย ไข่เจียวหล่น ขอโทษ ไข่เจียวฉันหล่นน่ะมันหล่นพื้นนะทุกคน แต่ดีนะที่คนติดเก็บกัน อ๋อเหรอ ทุกคนจริงว่า อันนี้ก็มาทอดใหม่ ก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย